สวัสดีวันเสาร์ค่ะ ก็มาสวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็ สาวๆ ทาง YouTube กันนะคะ ความจริงวันนี้ไม่มีอะไรพิเศษ มันก็เป็นวันเสาร์ที่น่าเบื่อ เพราะว่าข้างนอกแบบหิมะตกเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แต่โชว์ก็อยากจะมาทักทายสาวๆ นะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะทำเป็น mini vlog หรือเปล่า <laughs> ทำแบบมาดู เล็กๆว่า วันธรรมดาของโชว์จะทำอะไรบ้างอะนะคะ ก็ วันนี้ตั้งใจว่าจะอัดวิดีโอทำรีวิว sponge เปรียบเทียบตัว Real Technique กับตัว Beauty Blender นะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวก่อนนะ เพิ่งจะแบบว่าอาบน้ำแต่งตัวเสร็จ แล้วก็เพิ่งจะ ซักผ้าเสร็จนะ <laughs> เป็นหน้าที่ของแม่บ้านนะคะ ก็เลยจะพาสาวๆไปดู snow นะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ย หิมะตกเป็นเวลา 2 อาทิตย์ติดต่อกันแล้ว แล้วก็ ไม่ได้เป็นพายุใหญ่อะไร แต่คือตกเรื่อยๆ ก็ จะพาสาวๆไปดูว่าในวันปกติในวันธรรมดาที่หิมะตกเนี่ย สภาพมันเป็นยังไงนะคะ ที่ ถ้าเป็นวันเสาร์อะไรอย่างเงี้ย โชก็แฟนสามีนะคะ ก็จะชอบดูกีฬานะคะ ทางทีวีก็จะเป็น อันนี้นะคะ เป็นแบบกีฬาแบบเกี่ยวกับสกีอะไรพวกเนี้ยก็เป็นหน้าสกีเขาก็จะแข่งสกี กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปดูหลังบ้านนะคะ จะพาไปดูว่า หิมะมันสูงขนาดไหน อันนี้คือแฟนของโช เขาตักออกไปส่วนหนึ่งแล้ว ให้ดู ความจริงมันแบบสูงเกือบเท่าๆกับกระจกตัวนั้นเลยอะ แต่ว่าเนี่ยเขาแบบ ตักออกไปบ้างแล้ว เพราะถ้าไม่ตักนะคะ น้ำแข็งหรือว่าสโนว์มันจะแบบเหมือนกับว่ามันจะแบบพอ แบบ หนักตัวค่ะ คือถ้าเกิดมันถมกันนานๆ มันจะกลายเป็นน้ำแข็งแล้วมันก็จะแบบ มันจะยิ่งตักออกยาก มันจะหนักกว่าเดิมอะไรเงี้ยเขาคือถ้ามันตกแบบนี้ก็ต้องรีบรีบตักออกไป อันนี้คือเป็นส่วนของระเบียงนะคะ ก็ด้านนอกขาวโพลนไปหมดแล้ว <laughs> และนี่ก็เป็นห้อง นั่งเล่น <laughs> พ่อบ้านทำหน้าที่ตักสโนว์อยู่ เดี๋ยวพาไปดูหน้าบ้านนะคะ อันนี้ก็พาไปดู อันนี้คือเป็นหน้าที่หลักเวลาที่มีแบบหิมะตกเยอะๆนะคะ ทุกคนก็จะออกมาตักหิมะกัน เพราะว่าถ้าไม่ตักมันก็จะไม่มีทางเดิน แล้วก็ไม่สามารถเอารถออกไปได้ โอ้ ก็ต้องช่วยกันระหว่างเพื่อนบ้านแล้วก็ <laughs> พ่อบ้านของเรา เนี่ยค่ะก็เป็นนะเป็นช่วงหน้าหนาวก็ให้สาวๆดูว่าเวลาหน้าหนาวเวลาแบบหน้าหิมะแบบเนี้ยเราอยู่กันยังไงนะคะก็อยู่กันแบบค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงทั้ง จะเดินทางออกไปไหนก็ลำบากเพราะว่ามันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรมันแบบถนนหนทางหรืออะไรเงี้ยมันแบบมันลื่นมันลำบาก <laughs> นะคะก็ถ้าเป็นช่วงแบบสโนว์อะไรประมาณนี้เราก็จะนิยมอยู่แต่ในบ้านกันไม่ออกไปไหนแล้วก็ จะมีเตาผิงซึ่งเตาผิงอันนี้ก็จุดไฟไปบ้างแล้วก็มันก็ดับแล้ว <laughs> นะคะก็ประมาณนี้ค่ะก็ไง ไว้ค่อยทักทายกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ